รัฐบาลต้องแสดงน้ำใจ ส่วนจะแสดงน้ำใจแค่ไหนเพียงใดต้องแสดงออกมา แต่ผมไม่ขอชี้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะผมคิดว่ารัฐบาลมีผู้เก่งกาจแล้วก็ ผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้ดีกว่านะครับอยากให้แสดง ความเอาใจใส่เท่านั้นเองครับใจใส่อย่างเดียวก็ จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปแล้ว
ครับ ก็คือ อย่างที่พี่ช้างบอกอะคือพี่ช้างอีกอันนึงก็คือทำยังไงอนาคตเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้เกิดอย่างนี้อีก เพราะว่าคือจริงๆแล้วบางหมู่บ้านเขาบอกผมมานะที่ไปเราไปรายการตามหาความจริงเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสปภ.นะครับร่วมกับ สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยอีกหลายหน่วยงานที่เราไปลงต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่ต้องชื่นชมยกย่องมันมีเยอะแยะหมดที่ช่วยไปร่วมทุกข์ร่วมสุขเดือนกว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะไปลงพื้นที่ทุกเกือบทุกวันเนี่ยนะทางรายการตามหาความจริงเนี่ยแต่นี้บางแห่งเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่ชัดเจนทำให้บางทีบอกน้ำไม่ท่วมหรอกแต่พอกลางคืนปุ๊บน้ำมิดเลยนะ2 เมตร3 เมตรสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วบางทีชาวบ้านนะร้องไห้เศรษฐีมีเงินมหาศาลแต่ ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไปไหนไม่ได้น้ำมันท่วมแบบวิกฤตมากแต่นี้ปัญหาที่ว่าเขาหลายคนเขาบอกว่าข้อมูลข่าวสารที่ตังไม่กล้าพูดมาเนี่ยทำให้เขาเป็นอย่างนี้มองอย่างนี้ไงครับ
ก็ต้องบอกเลยครับว่า คำพูดเล่นๆตอนนี้นะครับที่เขามีกันพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นผมว่าเป็น Talk of the Town
ครับ
เอาอยู่
อ๋อครับ
นะครับเป็นเอาอยู่เนี่ยเปลี่ยนเป็นเอาอยู่จริงๆครับ เอาอยู่ในความทุกข์ของประชาชนเอาให้อยู่ ถ้าเอาความทุกข์ของประชาชนเอาไม่อยู่ ท่านก็ไม่อยู่ครับ ท่านอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้า ความทุกข์ของประชาชนหรือความทุกข์ของคนที่มาลงทุน ไม่สามารถจะเบาบางไปได้บรรเทาไปได้ ครับ
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการ เล็กๆน้อยๆในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังน้ำลดคือให้การมุมมองของ พี่ช้างเดี๋ยวเราจะมาพบในช่วงที่2ว่าปัญหาภาคใต้ความรุนแรงจะลดหรือไม่ในปี 2555 ปีที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ขายตรงจัดหนักกองทุนดับทุกข์เหยื่อน้ำท่วม แฉเส้นทาง อูกลาง คอนเวิร์ตคปภ.ฉีกตัวโบกมือลาตั้งตัวเป็นเอกเทศ ขายตรงปล่อยหมัดฮุกท้ายปีไม่สนวิกฤตน้ำเดินเครื่องปลุกยอด แพทย์เตือนผู้ประสบภัยระวังสารพัดโรคแฝงมากับน้ำท่วม ค้าปลีกอ่วมน้ำท่วมฉุดยอดขายลดกางแผนอัดแคมเปญกระตุ้นมูดจับจ่าย เจาะปฏิบัติการปั้นนักขายเลือดใหม่ค่ายหมอเสงเข็นตำราป้อนความรู้สู่การสร้างรายได้ตั้งแต่เยาว์วัย น้ำท่วมป่วนคนบันเทิงเงินหายงานหดหนีอพยพจ้าละวัน หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพริน
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
กลับมาสนทนากันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการตามหาความจริงครับวันนี้ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ปัญหาเกิดมหาอุทกภัย เนี่ยข่าวก็คืออาจจะลืมทางใต้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเกิดความเหตุการณ์ไม่สงบตั้งแต่ต้นปี 2547 จนถึงปัจจุบันนะฮะนับวันที่จะ เงียบแต่ว่ายังไม่ได้สงบอย่างที่หลายฝ่าย เข้าใจกันนะครับยังมีเหตุการณ์ ก่อการวางระเบิดการทำร้ายผู้บริสุทธิ์ทำร้ายตำรวจทหารครูอาสาสมัครประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้สร้างความสะเทือนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์ที่ ไปอยู่ทางภาคใต้ก็มีการทำร้ายจากผู้ก่อความไม่สงบนะครับท่านผู้ชมครับทางใต้เนี่ย ทาง รายการเราก็ ลงไปอย่างตัวผมเองเนี่ย ลงไปตั้งต่อเนื่องแต่ปี 2547 นะครับจนถึงปัจจุบันเราก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยยังโทรถามถึงผู้ที่มีผลกระทบผู้ที่เสียสละเหล่านั้นเป็นพวกเหล่านั้นท่านเหล่านั้นเป็นวีรบุรุษผมกล้าพูดว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริงนะครับที่เสียสละความสุขส่วนตัวตอนนี้ ในมุมมองเดี๋ยวจะมาพูดกับคุณกับ หม่อมหลวงสุทธิฉันท์หรือพี่ช้างเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง มุมมองในอนาคตปี 55 ปีใหม่ที่จะถึงนี้คิดว่าความรุนแรงเนี่ยพี่ช้างมองความคิดส่วนตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างมองยังไงบ้าง
ก็ขอเรียนนะครับว่า ในมุมมองแล้วนะครับ ผมได้เรียนมาแล้วว่าปัญหาภาคใต้เนี่ย เป็นปัญหาที่เรื้อรัง นะครับแต่ไม่ยากเกินจะแก้ไข ถ้าทุกคนนะครับได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้อง สิ่งเหล่านั้นที่ผมได้ เรียนไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนั่นก็คือว่า ผมจะไม่เรียกผู้ก่อความไม่สงบอีกแล้ว ผมไม่เรียกแล้วนะครับผมเรียกว่าฆาตกร และผมยืนยันนะครับว่าวันนี้จะปีใหม่ผมก็ยังเรียกว่าเขาเหล่านั้นคือฆาตกร เหตุผลที่ผมเรียกฆาตกรเพราะเหล่านี้เขา มุ่งกระทำทุกคน ที่ อยู่ใน ความต้องการของเขาที่เขาจะก่อวางระเบิดการยิงการฆ่าการเผา การกระทำเหล่านี้คือ การที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์และทำลายความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านเมือง นะครับบรรยากาศในบ้านเมืองนั้นบรรยากาศแห่งความที่อยู่น่าสะพรึงกลัว มันมีอันหนึ่งที่ผมจะเรียนนะครับว่าปัญหาภาคใต้จะแก้ไปทางไหนแก้อย่างไรและใครจะเป็นผู้แก้ สิ่งเหล่านี้ต้องมองนะครับต้องถามว่า ประเด็นหลักอยู่ตรงไหน ขออนุญาตนะครับเรียนง่ายๆนะครับอย่างประเด็นหลักทุกคนอาจจะบอกว่าประเด็นหลักก็คือ การแบ่งแยกดินแดน การปกครองตัวเอง หรือการไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของ คนไทยมุสลิม ถ้าจะพูดตรงนี้แล้วถึงก็ถ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นหลัก คำถามต่อมาแล้วประเด็นรองคุณมีการวางระเบิดการฆ่าการเผา เป็นสิ่งที่คุณทำสมควรทำหรือไม่ งั้นต้องถามกลับว่าประเด็นหลักจริงๆแล้วภาคใต้คือเรื่องอะไร อย่างยกตัวอย่างนะครับผมขออนุญาต มองให้เห็นภาพชัดเจนนะครับจากทุกท่าน กรณีของ ปาเลสไตน์นะครับดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยนะครับที่มีปัญหากับอิสราเอล ประเด็นหลักของปาเลสไตน์บอกว่าต้องการทวงแผ่นดินคืนจากประเทศอิสราเอล นะครับ แต่ว่าการกระทำนะประเด็นรองคืออะไรครับ มีการรบกัน มีการฆ่ากันวางระเบิดมีกลุ่มขบวนการฮามาสและมีการฆ่าและต้องการฆ่าคนอิสราเอลทั้งโลก คำถามต่อมาแล้วคนอิสราเอลเขายอมให้ถูกฆ่าไหม ไม่ยอม เมื่อเขาไม่ยอมเขาต่อสู้ คำถามต่อมาว่าแล้วต่อสู้ มีการลงทุนรบกันแล้ว เกิดสงคราม6 วันอิสราเอลเป็นผู้ชนะในวันนี้อิสราเอลประกาศแล้วว่าถ้าจะคุยเรื่องดินแดนก็ต้องคุยหลัง สงคราม6 วัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่าการคุยการเจรจานั้นยากเพราะประเด็นหลักถ้าบอกว่าขอดินแดนคืนแต่ประเด็นรองกลายเป็นประเด็นหลักก็คือการรบกัน มันก็คุยกันไม่ได้ ถ้าประเด็นหลักในเรื่องของปัญหาภาคใต้ถามประเด็นหลักคือจริงๆคืออะไร ถ้าประเด็นหลักคือการแบ่งแยกดินแดน ก็คุยกันไม่ได้ครับ เพราะการแบ่งแยกดินแดนประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ถ้าประเด็นหลักบอกว่าต้องการ ปกครองตนเองจัดการตนเอง โดยที่มีการวางระเบิดการฆ่าการเผาโรงเรียน เพื่อเข้าสู่ประเด็นหลักในการจัดการตัวเองหรือการกระจายอำนาจตัวเอง ก็ทำไม่ได้ครับเพราะนั่นคือการวิธีการของฆาตกร งั้นใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง และเกี่ยวเนื่องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้กับสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องถามตัวเองนะครับว่าประเด็นหลักของคุณคืออะไร ถ้าคุณบอกว่าคนไทยมุสลิมมีความไม่เข้าใจเราไม่ได้รับความยุติธรรมจาก ไทยพุทธหรือรัฐบาล ไม่มีหรอกครับอยู่กันมาด้วยความรัก คนไทยมุสลิมน่ารักเยอะแยะไปครับ แล้วคนไทยพุทธก็ไม่มีปัญหาคนมุสลิมเราเป็นพี่เป็นน้องกัน ศาสนาไม่ได้แบ่งแยกความ เป็นคนของเรา แต่ศาสนาเนี่ยเป็นความเชื่อของแต่ละคน แต่การอยู่ร่วมกันนี้ ไม่มีปัญหาเลยอยู่กันอย่างสงบมาแต่คุณวันหนึ่งคุณบอกว่าเป็นความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่เป็นความไม่เข้าใจธรรมเนียมแล้วก็คุณก็ ไปยุให้ใครบางคนกระทำการ ที่ผิดกฎหมาย การฆ่าการเผาการทำร้ายเจ้าหน้าที่อาสาสมัครครู เด็ก สิ่งเหล่านี้คุณบอกว่าเพื่อไปสู่ประเด็นหลัก คือคุณจะถอมีอำนาจในพื้นที่ตรงนี้ ไม่ได้แล้วครับ คุณเข้าใจผิดนะครับประเด็นหลักของคุณนั้นไม่มีนะครับไม่มีใครยอมรับนะครับว่าการฆ่าการทำลาย นะครับ การทำร้ายผู้บริสุทธิ์นั้น จะเป็นการอภัยให้คุณเข้ามานั่งโต๊ะเจรจาทางการเมืองมีอำนาจได้
ไม่ได้ คือ
นะครับ
พี่ช้างนิดหนึ่งสมัยที่ผมไป มาฝึกงานที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียนะครับพี่น้องชาวซาอุดิอาระเบียก็ดีชาวปาเลสไตน์ต่างๆพี่น้องชาวที่นับถือศาสนาอิสลามนะเป็นคนดีทุกคนต้องบอกก่อนเป็นคนดีเคร่งครัด น้ำก็ไม่ดื่ม โทษเหล้าก็ไม่ดื่มนะครับเหล้าถือว่าห้ามนะฮะในประเทศกลุ่มมุสลิมอันไหนที่ฆ่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมาขอโทษนะครับเขาประหารชีวิตนะครับโดยการตัดคอที่เมืองริยาดเขาเรียกเมืองบาทาซุกในซาอุดิอาระเบียคือกรุงริยาดคือเมืองหลวงของประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีศาสนาอิสลามที่เคร่งครัดและเป็นคนที่นับถือ ทรง คือเป็นผู้ที่เคร่งครัดในศาสนาอย่างเต็มที่เขาไม่มีการฆ่าหรือลักขโมยนี่เขาตัดมือนะฮะตัดมืออย่างเช่น ฆ่าคนอื่นก็ต้องฆ่าตาม นะครับแต่เมืองไทยเนี่ย3จังหวัดภาคใต้เนี่ยคนบริสุทธิ์เด็กเล็กแดงคนพิการผู้หญิงคนแก่พระนะครับไม่ว่าเป็นพี่น้องมุสลิมไทยพุทธฆ่าดะไปหมดนะเป็นผู้บริสุทธิ์บางทีระเบิดเนี่ยในตลาดเนี่ยตายกันไม่เป็นเบื่อผมถามนิดนึงกฎหมายเนี่ยมันต้องเด็ดขาดกับคนผู้กระทำเหล่านี้พี่ช้างมองยังไงครับอย่างนี้
ต้องถาม
อ่อนไปไหมกฎหมายอ่อนไปไหม
กฎหมายนั้นไม่อ่อนผมก็เรียนหลายครั้งนะครับกฎหมายไม่อ่อนนะครับเพียงแต่ว่าต้องเอาใจใส่ทำหน้าที่นะครับ ผู้รักษากฎหมายต้องทำหน้าที่ไม่เกี่ยงที่การหน้าใคร แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RKK BRN หรือใครก็ตาม ประเด็นหลักของคุณคืออะไรครับ คุณแสดงตัวให้เห็นนะครับว่าคุณประเด็นหลักคืออะไร เรามาคุยกันได้ในประเด็นหลัก ที่เป็นเหตุเป็นผล แต่คุณเอาประเด็นรองคือการฆ่าการวางระเบิดการทำร้ายผู้บริสุทธิ์
ครับ
การเผาโรงเรียนการฆ่าพระ
ครับ
การฆ่าครูซึ่งให้ความรู้กับเด็ก
ครับ
และคุณสร้างความสะพรึงกลัวในพื้นที่
ครับ
ถามว่าการใช้อาวุธตอบโต้อย่างนี้ มันประเด็นรองนะครับไม่ใช่ประเด็นหลัก
คืองี้พี่ช้างนิดหนึ่งผมตั้งแต่ปี47เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่าตั้งแต่3นาวิกโยธินที่บ้านตันหยงลิมอนะครับที่ถูก จับเป็นตัวประกันที่ตันหยงลิมอแล้วก็ฆ่าเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมนะครับอันนั้นคดีแรกแล้วหลังจากนั้นก็มีครูกอบกุลลันเสวะซึ่งเป็นครูแม่พระของที่นราธิวาสแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตขณะที่จะกลับมาป้อนข้าวแม่คือคุณแม่แชล่มลันเสวะณที่บ้านซึ่งท่านแม่ท่านเป็นพิการต้องมาป้อนก็ถูกยิงเสียชีวิตจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ครูจูหลิงปงกันมุงถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตในที่สุด ท่านนพดลเผือกโสมนพลตำรวจตรีนพดลเผือกโสมนนะครับผู้บังคับการอำนวยการภาค 9ปัจจุบันนะฮะอันนั้น รู้จักกับผมทางเรามารายการมาเนี่ยนานมากตั้งแต่ ยังเป็นผู้กำกับอยู่นะครับตอนหลังก็โดนระเบิดนะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันน่าสะเทือนใจโดยเฉพาะอย่างผู้เสียสละอีกจำนวนมากครูประสานมากชูเนี่ยกำลังสอนเด็กนะครับถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบยิงตายคาช็อก แล้วคนที่สอนเนี่ยเป็นพี่น้องมุสลิมไทยพุทธที่น่ารักทั้งหมดเลยเด็กๆกำลังสอนร้องไห้เด็กๆร้องไห้นะครับ